อืม
อิจฉาคนมีผัว
ถ้าเป็นตัวของตัวเองหน่อยค่ะผัวมานี่เป็นตัวของตัวเองไม่ได้เลย
ฮะ
ผัวไปแล้วเป็นตัวของตัวเองนะแม่
ผัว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 
อืม อืม มา ไปต่อไม่ต้องเอ่อชี้ช่องแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะฟังอันนี้
ขนาดชี้ช่องอยู่เลย
ฉันสาบานเลยนะฉันไม่เคยคุยอะไรหลังบ้านกับอาจารย์ลุงบุรพา หนูขอสาบานเลยว่าหนูไม่เคยคุยหลังบ้านกับอาจารย์ลุงบุรพาเลยแต่ณวันนี้หนูจะขอพูดให้จบทุกๆอย่างแต่ละประเด็น หนึ่งสองสามสี่ บอสไปนั่งรถตู้ กับมือมิก ฉันสาบานเลยว่า รถตู้คันนักดนตรีคันนั้นฉันไม่เคยขึ้นไปนั่งเลย แล้วคอยบอกเลยเลยนะเต็มปากเลยว่าคอยสาบานเลยว่าคอยไม่เคยใส่เงินน้ำผัว
สบายเลยละ
ปาบาน
กูก็หาของคอยเขาก็หาของเขา แล้วคอยไม่เคยใส่เงินน้ำเจ้า ไม่เคยมีการโอนเงิน ทุ สาธุขอให้หนูมีจริงๆเถิดหนึ่งร้อยล้าน เรื่องที่ดิน ที่คุณบอกว่า ซื้อจากเมียแล้ว
สาบาน
แล้วคอยก็ว่าบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านซื้อแล้ว ผัวซื้อแล้ว เพราะนั่นมันคือเกม เรื่องที่ดินแต่คนไปย้อนไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องป้า ข้างบ้าน ยายทวดเท่านั้นโอนที่เป็นชื่อของแพรวพราว แม่เทพบอกว่ายายไม่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อก่อนก่อนแม่ข่อยสิตาย เจ้าไม่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อยาย โอนเป็นชื่ออีแพ้วโลด โอนเป็นชื่ออีแพ้วโลด เพราะว่าอนาคตข่อยก็ต้องโอนให้ลูกข่อยคือเก่า ยายโอนที่ผืนนั้นนะที่สร้างบ้าน แต่ไม่ได้ถึงคาเฟ่นะ ที่ตรงบ้านแล้วก็ตรงหอพัก ตรงหลังกำแพงมันจะมีหอพักส่วนหนึ่งแล้วมันยาวไปข้างหลัง แต่ตรงคาเฟ่ตรงอันนี้ไม่ใช่ แต่มันจะมีผืนผืนนั้นประมาณเจ็ดไร่กว่า
สาบานอีกแล้ว
มีปัญหากับพี่น้อง มีปัญหากับญาติ แต่คุณสาบานกับฉันไหม
อืมสาบานแล้วที่หกละ
ที่คุณพูดว่าคุณซื้อ ที่ดินจากฉัน คุณบอกว่าคุณจ่ายเงิน
คุณสาบานไหมแต่ขอโทษนะคะ เอกสารที่คุณไปเซ็นที่กรมที่ดิน ตอนที่เจ้าหน้าที่สอบคำให้การคุณเป็นคนให้ปากคำเองว่าคุณซื้อขายจะให้ดิฉันพูดอีกรอบหนึ่งนะกูต้องเปิดเอกสารนั้นอีกแล้ว นะคะเดี๋ยวฉันเปิดก่อน นะคะ พอพูดถึงคำสาบานฉันต้องเปิดเอกสารฉบับนี้อีกแล้ว เนี่ย เขาบอกว่า เขา สาบานเนาะบอกว่าคุณสาบานบอว่าซื้อ อ่าไม่ได้ซื้อขายไม่มีเอกสารเพราะเป็นเงินสดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาฟังให้จบ
คุณจ่ายเท่าไหร่นะ คุณพูดก่อนคุณจ่ายเท่าไหร่ คุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันเท่าไหร่ แล้วทุกคนคะหนูจำเป็นเหรอที่หนูจะต้องขาย ที่มรดกแม่ให้ผัว คุณมาสาบานและจุดธูป ลงแผ่นดินผืนนั้นกับฉันไหม
เจ็ดรอบแล้วเนี่ยคลิปเนี้ย
ว่าคุณซื้อจากฉันจริง โอเคตอนนี้มันเป็นชื่อคุณ แต่โฉนดที่ดินอยู่กับฉัน โฉนดอยู่กับฉัน
อืม
สาธุถ้าคุณคิดว่า
มีสาธุมีสาบานจุดธูปอืม
ต้อง คุณพูดเต็มปากเลยทั้งแม่คุณทั้งคุณพูดว่าซื้อที่ดินจากฉันสาธุ
สาธุอยู่แล้ว
บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
บรรพบุรุษ
เป็นพยานให้หนูด้วย
บรรพบุรุษไม่ได้ไปเกิดหรอก
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันจริงและมีการจ่ายเงินฉันจริง อ่าคุณจะบอกว่า คุณจ่ายสลิปโอนอ๋อคุณจะบอกว่าคุณจ่ายเงินสด อ่ะอันนี้มันไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมั่นใจคุณมาหาฉันเรานัดเจอกันที่ยโส คุณมาหาฉันเรานัดเจอกันที่ยโส
อืม
ฉันขออย่างเดียวเลย คุณจุดธูปหนึ่งดอก ลงตรงหน้าบ้าน ให้คุณสาบานไปพร้อมกับฉันว่า
รอบที่แปดละ
ที่ดินผืนนี้ คุณเอาเงินซื้อฉัน ฉันสาบานเลยนะ
โอเค เมื่อกี้เขาสาบานเนาะ
เอาแม่ยังไม่จบเลย เขายังไม่เอาปักทูบเลยแม่
นิกกี้ก็ขอสาบานว่านิกกี้อ่านตามเอกสารจริงนะคะ ปัดทูบก่อนปะว่าอ่ะปัดไม่มีธูปเอาดินสอแล้วกันเนาะ
ยังไม่ปักทูบเลยเนี่ย
นิกกี้สาบานต่อหน้าดินสอ
ตาทูบยังไม่ได้ปักทูบเลย
เดี๋ยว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  นิกกี้สาบานสาบานต่อหน้าดินสอว่านิกกี้จะอ่านเอกสารตรงตามข้อเท็จจริงนะคะทุกคน ขอสาบาน ต่อหน้าดินสอแท่งหนึ่งเนาะเราไม่มีธูปเรามีตีดินสอเนาะข่อยเมื่อยเด้เมื่อย เนาะ เอกสารฉบับนี้ระบุว่านะคะ นางสาวเขียวนะคะ ผู้ขายนะคะผู้ขายนะคะโดนสอบโดยกรมที่ดิน นะคะคุณให้การว่าคุณซื้อขายที่ดินฉบับนี้แปลงนี้นะคะ มูลค่า แปดแสนบาท คุณเป็นคนไปให้การนะคะกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มีสองคนคนแรกคือผู้สอบคนที่สองคือคนที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะผู้สอบหนึ่งคนนะคะอีกอีกคนอีกคนนึงก็คือคนที่
ยามหรือเปล่า
เอ่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กรมที่ดินเท่ากับมีเจ้าหน้าที่สองคนรู้เห็น
อืม อืม
แล้วคุณก็เซ็นในเอกสารว่าคุณขาย
อืม
ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ขายเท่ากับความคุณไปให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น การสาบานของคุณกับเอกสารฉบับนี้ที่เป็นตราครุฑน่ะกูไปศาลกูก็เชื่อตราครุฑค่ะกูไม่เชื่อคำสาบาน
แม่เอาเอาเอกสารลง
เนาะ ฮะ
เอาเอกสารลง
เอกสารไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้บ่เห็น บ่เห็น
เดี๋ยวเขาแคปแล้วเขาไปชู
ทีนี้คุณซื้อขายในราคาแปดแสนที่ดินน่ะประเมินได้หกแสนกว่าบาทเนาะ
อืม อืม
ซื้อขายเมื่อวันที่ต้องบอกวันที่ไหม
วันที่ออกมาวันที่มาวันที่ได้อยู่
วันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ ไม่บอกว่าปีไหนเอาเป็นว่าซื้อขายแปดกุมภาพันธ์นะคะ เนาะไม่น่าพ่อกับบรรพบุรุษคุณจะไม่ไม่เกิดแน่ๆเลยสาบานเก่ง ฉันสงสารบรรพบุรุษเขาเนี่ยยายสาบานเก่งมากเท่ากับว่าที่คุณออกมาอัดคลิปพูดอ่ะกับตัวเนี้ยมันย้อนแย้งกันไง
ย้อนแย้งค่ะย้อนแย้ง
ต่อให้คุณไปสาบานอ่ะศาลก็ไม่เชื่อศาลแต่เชื่อตัวนี้ ที่คุณไปลงลายมือชื่อ
ศาลเขา ศาลก็เชื่อหลักฐานนะคะไม่ได้เชื่อคำสาบานค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ศาลไม่ได้เชื่อคำสาบานของคุณเนี่ยดิฉันก็สาบานได้ต่อหน้าดินสอหนึ่งแท่ง ใหญ่เลยดิ ฉันก็สาบานอันนั้นสาบานต่อหน้า ไม้จิ้มฟัน
ไม่กินแขวไม่กินแขว
ไม้จิ้มเขียวน่ะยายนี่ก็สาบานได้ต่อหน้าไม้จิ้มเขียว เนี่ยดิฉันก็สาบานต่อหน้าดินสอพังๆหนึ่งแท่งได้เหมือนกันแต่ศาลจะเชื่อฉันไหมไม่เชื่อ ศาลก็ดูหลักฐานเป็นประเนาะ เออ
อืม
โอ้ยหัวจะปวด
มันจะปวดมันจะปวด
เราว่าเขมรมึนฉันว่าเขมรมึนนะไม่เท่า อีอีมาลีนะ มาลีกับเขมรใครมึนกว่ายาย
โอ้
อ้าวแต่งหน้าแล้วหนึ่ง
ย คิ้วหน่อยแม่คิ้วมาหน่อย
เขียนคิ้วแล้วหนึ่ง
อืม
ดิเขียนคิ้วเหมือนอีมาลีเลยนะนั่นน่ะ
อุ้ยบ้า
ทุกวันนี้นะ ด่าด่าด่าอย่างอื่นน่ะไม่โกรธนะถ้าด่าอีมาลีเมื่อไหร่โกรธ <laughs>
<laughs> แรงมาก
เนาะ ด่ามาลีโกรธนะตรงนี้
ด่ามาดีโกรธนะคะอยากด่าอย่างอื่นไม่โกรธนะ
บักนั่นมึนกว่าบักอะไรคะ บักหุ่นบักวุ้นเส้นเหรอ ให้อย่าอย่าเลดี้เต้นในหน่อยถ้าลิงแบกพระอาทิตย์อะเต้นให้ดูหน่อย
โอ้ยมาโต้งมาเต้นอะไรแม่ ไม่เอา
อยากดูท่าลิงแบกพระอาทิตย์อะ <laughs> อย่างเงี้ย
เสียเสียภาพลักษณ์ผอหมด
บักร้อยโปรเจกต์
เสียภาพลักษณ์ผอ
จากที่ฟังแม่พูดมาเขาน่าจะแพ้หมดทุกคดี ถ้าคดีที่ คดีที่เขาฟ้องฟ้องกันอยู่ที่ศาลชั้นต้นน่ะยกฟ้องหนึ่งกับศาลชั้นต้นพิพากษาว่ามีความผิดหนึ่ง อันนั้นแพ้แล้วล่ะ
อืมใช่
ไม่มีทางเห็นว่าจะชนะ
ไม่มีค่ะ
ส่วนคดีห้าล้านน่ะ เอาตรงๆนะ ยังมองไม่เห็นเลยว่าตรงไหนจะชนะ
อืม
ส่วนอีคิมเหรออีคิมเนี่ย ดิกกี้ไม่ค่อยอยากให้ราคามันเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกคนหน่อยละกันเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนไปเก็บหลักฐานของอีคิมหน่อย เนาะที่อีคิมเซะ โพสต์นู่นนี่นั่นนะคะแล้วมีคนมาด่าลูกชายดิฉันฝากเก็บหน่อย ดิฉันอาจจะต้อง เก็บอีนี่หน่อยละกัน
แม่ แม่ เมื่อวานมันเป็นมันไปเม้นเนี่ยมันเรียกมันเรียกกระเทยเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวส่งไปให้ดู
อืม
เรียกกระเทยเลยนะจ๊ะ
เป็นกระเทยและหนักหัวแม่มึงเหรอ
แน่นอนอะหนักหัวแม่มันแน่นอน
ถามมันอย่างเงี้ยกูลูกชายกูจะเป็นและหนักหัวแม่มึงเหรอ
อืม อืมแม่แม่นางก็ใกล้ตุยแล้วนะเห็นว่าป่วย
หรอมีลูกแบบนั้นก็ควรตุยเหอะอย่าอยู่ให้อับอายขายวงตระกูลเลยเหอะ
ถูกต้อง
เนาะ
โอ้ยไปเซ็นร้านค้าเดี๋ยวนี้ร้านค้าเขาไม่ให้เครดิตแล้วนะเซ็นแล้วไม่จ่าย สภาพ สภาพเซ็นแล้วไม่จ่าย
ทนายใหม่หวานเจี๊ยบไหม